สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาศิลปะกับคุณครูเฟิร์นนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องทัศนศิลป์ท้องถิ่นนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเนี่ยคุณครูเฟิร์นมีคำถามมาถามนักเรียนก่อนนะ ในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยนะคะ มีงานทัศนศิลป์หรือไม่คะ มีไหมเอ่ย แต่ละท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีทัศนศิลป์ แต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันออกไปใช่ไหมเอ่ยไหนใครบอกครูได้ไหมคะว่าแต่ละท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นงานทัศนศิลป์ท้องถิ่น ตอบมาเลย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ตอบคำถามนะคะต่อไปเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ งานทัศนศิลป์ท้องถิ่นไทยนะคะ งานทัศนศิลป์หรือว่างานศิลปะในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม ประเพณี และความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ และมีรูปแบบต่างๆ เช่น งานปั้น งานแกะสลัก งานเขียนภาพ เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทงานปั้นนะคะ ประเภทของงานปั้นเนี่ยก็คือจะเป็นผลงานศิลปะท้องถิ่นนะคะ ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะในวัด และในสถานที่สำคัญของแต่ละท้องถิ่นนั้นนะคะ เช่น เครื่องปั้นดินเผาของ อำเภอด่านเกวียน จังหวัด นครราชสีมานะคะเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ด นนทบุรีนะคะ ต่อไปนะคะ 2 ก็คืองานแกะสลักนะคะ งานแกะสลักเนี่ยที่พบนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีความงดงามแตกต่างกันนะคะ ซึ่งงานศิลปะประเภทนี้เนี่ย มักจะอยู่ในพวกของ ประดับตกแต่งของใช้และก็สถานที่บางแห่งนะคะ เช่นวัดแล้วก็บ้านเรือนเป็นต้นนะคะ ต่อไปอย่างที่3ก็คืองานเขียนภาพนะคะ งานศิลปะประเภทนี้เนี่ยนะคะ จะมีอยู่มากมายในท้องถิ่นเลยนะคะ เช่น ภาพเขียนผนังในวัดนะคะ ซึ่งแสดงลวดลายและเล่าเรื่องในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ งานเขียนภาพเนี่ยบางท้องถิ่นเนี่ยสามารถ อะไรคะ สร้างชื่อเสียงให้กับท้องถิ่นนั้นจนเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปเลยนะคะ ก็คือดังภาพ ในตัวอย่างที่ครูให้ดูเนี่ยนะคะ คือจะเป็นการเขียนภาพผนังวัดนะคะ ที่จังหวัดน่านนั่นเองนะคะ ต่อไปนะเป็นอย่างที่4แล้วนะ อย่างที่4ก็คือเครื่องจักสานนะคะ เครื่องจักสานเนี่ยเป็นงานศิลปะที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้คนในท้องถิ่นนะคะ ในการนำวัสดุต่างๆเนี่ยมาทำเครื่องจักสานนะคะ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีลักษณะความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปคำถามชวนคิดนะ นักเรียนเคยพบงานทัศนศิลป์ภาคอื่นๆหรือไม่คะเคยเห็นไหมเอ่ย บางคนก็อาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะ อาจจะ เป็นการ ที่คุณพ่อคุณแม่พาไปท่องเที่ยวใช่ไหม เราก็จะได้เห็นงานทัศนศิลป์ในภาคนั้นๆนั่นเองนะคะ ต่อไปนะ นี่ จะเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปงานทัศนศิลป์ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือนะคะ เป็นท้องถิ่นที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะคะ และมีประเพณีวัฒนธรรมหลากหลายนะคะ ดังนั้น มีแหล่งกำเนิดงานศิลปะอยู่มากมายนะคะ เช่น แหล่งทำร่มบ่อสร้างนะคะ และแหล่งผลิตภัณฑ์จากกระดาษสาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แหล่งทำถ้วยชามตาไก่นะคะ จังหวัดลำปางเป็นต้นนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ทัศนศิลป์ภาคกลางนะคะภาคกลางของเราเนี่ยนะคะ แหล่งผลิตงานศิลปะทางภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในจังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานครนะคะ แหล่งผลิตผลงานศิลปะที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็คือจะมี ตุ๊กตาดินเผานะคะ อำเภอ บางเสด็จนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ต่อไปจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานั่นเองนะคะ ภาคอีสานเนี่ยนะคะ ในท้องถิ่นนี้เนี่ยจะมีงานศิลปะอยู่หลายแห่งด้วยกันนะคะ บางแห่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ เช่น แหล่งทำเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ ต่อไปเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะ ภาคสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือภาคอะไรคะ ภาคใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งผลงานทัศนศิลป์หรือผลงานศิลปะของท้องถิ่นภาคใต้เนี่ยที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอยู่หลายอย่างเนี่ย นะคะ ก็จะมี การทำเรือกอและนะคะอำเภอปะนา เละนะคะ จังหวัดปัตตานีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการอนุรักษ์ทัศนศิลป์ท้องถิ่นนะคะ ก็คือ 1. สนับสนุนผลงานศิลปะโดยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลงานศิลปะในท้องถิ่นตามความเหมาะสมนะคะ 2. ถ้ามีโอกาสควรศึกษาเรียนรู้วิธีการสร้างผลงานศิลปะในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ จากศิลปินในท้องถิ่นและเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงผลงานศิลปะในท้องถิ่นนะคะ 3. ก็คือเผยแพร่ผลงานศิลปะให้เป็นที่รู้จักแก่คนท้องถิ่นอื่นๆนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ เห็นคุณค่าของงานศิลปะในท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านนะ การบ้านก็คือ คุณครูเนี่ยนะคะจะให้นักเรียนวาดภาพงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นที่นักเรียนสนใจนะคะ พร้อมอธิบายว่าเป็นงานทัศนศิลป์ของภาคใด และใช้วัสดุใดนะคะ ในการผลิตนั่นเองนะคะ นักเรียนเนี่ย สามารถ search หรือว่าค้นหางานทัศนศิลป์ท้องถิ่นในเว็บไซต์ Google ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาลงมาวาดในสมุดวาดรูปนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าชอบงานทัศนศิลป์ในภาคไหนก็เลือกภาคนั้นมาทำนะคะ อาจจะไม่ต้อง เป็นอันที่ครูอธิบายไปก็ได้ อาจจะมีอย่างอื่นอีกนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะ แล้วก็วาดรูปลงในสมุดวาดรูปให้คุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านมีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย